สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ คาถา พระพรหม หลวงพ่อชำนาญวัดบางกุฎีทอง จังหวัดปทุมธานี คาถารุ่นนี้ได้สร้างในปีพุทธศักราช 2548 เรามาดูรูปแบบรายละเอียดของ คาถาพระพรหมรุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูจากเนื้อหา ของคาถารุ่นนี้ ความลึก ของพิมพ์ใบหน้า โดยรอบของพระพรหม เนื้องาน ความเป็นเอกลักษณ์ ความละเอียดอ่อน ด้านหน้าด้านบน ด้านล่าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูที่ใบหน้า แต่ละจุด เราจะเห็นเม็ดตาทั้งสองข้างนะครับ จมูก เสียนด้านบน มุมปาก บริเวณปาก ช่วงคอ เราจะเห็นเป็นกลีบ ความลึก ของเส้นแต่ละจุด ช่วงซอกหูในการแบ่งแยกของใบหน้า ลึกลงไป แล้วก็ค่อยพลิกดูครับ เนื้องานความคมชัด ความลึกในการหล่อ ใบหน้าจะอวบอิ่ม ดุจถึงความเมตตา ในการประทานพรให้กับเรา ช่วงบนตรงหมุด จะล้อมรอบโดยงานละเอียด ไล่มาจนถึงช่วงคอ เราจะเห็นเป็นหมุด โดยรอบ อีกหนึ่งข้อของ ไม้กระทา เราจะเห็นถึงความละเอียด ของเนื้องาน และเม็ด อยู่ตรง คอไม้กระทา ผิวพรรณของ เนื้อโลหะทองผสม เนื้อหาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ช่วงปลาย ของไม้กระทา จะเป็นรอนและเป็นหมุด ดูความเป็นธรรมชาติของเนื้องาน ช่วงท้ายของหมุด จะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะการวิธีการอาราธนา โดยใช้ทางด้าน บน ของไม้กระทา ชี้ไปทาง จุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องการไปหรือ ให้เกิดความเป็นมงคลความก้าวหน้า ทางด้านปลายนั้นชี้และอาราธนา ก็จะเกิด ช่วยเปิดทาง เจริญความก้าวหน้า ในการเดินทาง หรือพบปะ ติดต่อ ในหน้าที่การงานหรือค้าขาย ก็ จะสำเร็จผล และช่วยเปิดทางให้กับเรา ส่วนทางด้านปลาย จุดตรงไหนที่เป็นมุมอับ หรือเป็นที่ เราอยู่แล้วไม่สบายใจ สามารถ ชี้ เพื่อปัดเป่า สิ่งที่ไม่ดี ให้ปราศจากมาลายหายไป ไม้คทานี้สามารถนำไปใช้กับ การทำน้ำมนต์เพื่อบริกรรม ให้เป็นความเจริญรุ่งเรืองให้กับ เป็นสิริมงคลกับตัวเอง ผู้อื่น เสริมสร้างความเป็นกำลังใจให้กับตัวเองได้ พุทธคุณของ คาถาหลวงพ่อพรหม ดุจดัง เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ ทวยเทพพยดาปกปักรักษาเป็นที่รัก ให้ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในอาชีพการงาน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านราชการ บริษัท ค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวงเกี่ยวกับการเดินทาง ช่วยเกื้อหนุน ดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่ ดวงที่คนที่ตก เสริมสร้างราศี นักษัตริย์ ให้เป็นร้ายให้กับกลายเป็นดีได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ